Hello children, welcome to English class. Teacher name is คณิธาเที่ยงทุ่ง My nickname Teacher ทัศน์สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการติวข้อสอบ O-NET วิชาภาษาอังกฤษนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ซึ่งจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วค่ะ เราทำถึงข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่ สิบห้า ใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่ สิบหกกันเลยนะคะ
เขาบอกว่า Look at the table ก็คือให้สังเกตที่ตารางนะคะ เรามาดูตารางกันเลยค่ะ เขาบอกว่าอะไรบ้าง เขาบอกว่า animal speed ก็คือความเร็วของสัตว์นะคะ เขาให้สัตว์มาทั้งหมด หก ชนิดนะคะ ก็จะมีเป็น elephant ก็คือช้าง giraffe ยีราฟนะคะ เสือชีต้า horse ก็คือม้า boar ก็คือหมูป่านะคะ แล้วก็ lion ก็คือสิงโตค่ะ และนี่ก็คือความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เขาก็จะมีเป็นช้างค่ะ ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มียีราฟนะคะ ห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเสือชีต้าค่ะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็จะมีเป็นม้า แปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นบอก็คือหมูป่าค่ะ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ lion สิงโตนั่นเองค่ะ ความเร็วก็คือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เรามาที่โจทย์ถามค่ะ เขาถามว่า which sentence is correct ก็คือข้อใดประโยคในข้อใดอะค่ะ ต่อไปนี้ correct ก็คือถูกต้องที่สุดค่ะ เรามาดู choice ข้อแรกกันค่ะ เขาบอกว่า a horse is the fastest ก็คือมาเรามาดู choice ข้อแรกกันค่ะ ก็คือ a horse is the fastest เรามาดู choice ข้อแรกกันนะคะ ก็คือ a horse is the fastest ก็คือม้าเร็วที่สุดใช่หรือไม่ เรามาดูม้ากันค่ะ ม้าเท่าไหร่ ม้าความเร็วก็คือ แปดสิบแปด มีอะไรเร็วกว่าม้าไหม นี่ค่ะ มีเสือชีต้านะคะ นั้นแสดงว่าข้อนี้ผิดใช่หรือไม่ ใช่แล้วแปลว่าข้อนี้ผิดนะคะ เรามาดูข้อที่สองค่ะ เขาบอกว่า an elephant is the slowest เขาบอกว่าช้างอะค่ะ ช้าที่สุดเลยใช่หรือไม่ เรามาดูช้างกัน ช้างบอกช้างอะค่ะ เขากำหนดความเร็วมาก็คือ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีอะไรที่ช้ากว่าช้างหรือเปล่า นี่มีนี้ใช่ไหมคะ มีหมูป่า หมูป่าเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ นะคะ งั้นแสดงว่าข้อนี้ผิด เพราะว่าช้างไม่ได้ช้าที่สุดนะคะ เรามาดูข้อที่สามกันค่ะ ข้อสามเขาบอกว่า a lion is fast faster มาเรามาดูข้อที่สามกันเลยนะคะ ก็คือ a lion is faster ต่อไปเรามาดูข้อที่สามกันเลยนะคะ ก็คือ a lion is faster than ต่อไปเรามาดูข้อที่สามเลยนะคะ ก็คือ A lion is faster than a cheetah ก็คือสิงโตอะค่ะ เร็วกว่าเสือชีตาใช่หรือไม่ เรามาดูกันเลย สิงโตเท่าไหร่คะ สิงโตแปดสิบ เสือชีตาเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบ สิงโตเร็วกว่าใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ งั้นแปลว่าข้อนี้ก็ผิดนะคะ เรามาดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อสี่เขาบอกว่า a boar is slower than a giraffe เขาบอกว่าหมูป่าค่ะ ช้ากว่ายีราฟใช่หรือไม่ เรามาดูหมูป่ากัน หมูป่าเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ แล้วเรามาดูยีราฟ ยีราฟเท่าไหร่ ห้าสิบสอง เขาบอกว่าหมูป่าช้ากว่ายีราฟใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ ข้อนี้ก็คือถูกต้องนะคะ คำตอบก็คือข้อที่สี่นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูข้อที่สิบเจ็ดกันเลยนะคะ โจทย์เขาถามอะไรกันเอ่ย เรามาดูค่ะ เขาบอกว่า There are one hundred and eighty students. Half of them go to school by bus. More students ride a bicycle than walk to school. เขาบอกว่าจำนวนนักเรียนนะคะ one hundred ก็คือเท่าไหร่ หนึ่งร้อย and eighty ก็คือเท่าไหร่ แปดสิบ นะคะ จำนวนนักเรียนก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน Half of them go to school by bus ครึ่งหนึ่งค่ะ ทำยังไงมาโรงเรียน by bus ก็คือนั่งรถประจำทางมาโรงเรียน ครึ่งหนึ่งก็คือ เก้าสิบ คนนะคะ เขียนตัวย่อเป็น B แล้วกันนะลูก ค่ะ ต่อไปเขาบอกว่า more students ride a bicycle than walk to school เขาบอกว่ามีจำนวนนักเรียนที่ปั่นจักรยานมาโรงเรียนอะมากกว่าเดิน เดี๋ยวเขียนตัวย่อเป็น bicycle นะคะ มากกว่าบวกไว้แล้วก็ walk ก็คือ ดับเบิลยู เอ แล้วกัน เขียนเป็นลบเนาะ มา เรามาดูคำถามกัน คำถามเขาบอกว่า which diagram is correct diagram คือ diagram คือแผนภาพหรือแผนภูมินะคะ คำถามเขาบอกว่าแผนภาพในข้อใดอะค่ะ is correct ก็คือถูกต้องที่สุดนะคะ เรามาดูข้อแรกกัน ข้อแรกเขาบอกว่าอะไร by bus เท่าไหร่ เก้าสิบ แล้วก็ทำยังไงมาโรงเรียนอีก ขี่จักรยานหรือปั่นจักรยานมาเท่าไหร่ สี่สิบ แล้วก็เดินมาเท่าไหร่ เดินมาห้าสิบ ใช่ไหมเอ่ยเขาแล้วที่เราดูจากโจทย์กำหนดมาให้ก็คือนั่งรถประจำทางเท่าไหร่ เก้าสิบ อ่าอันนี้ถูก และเขาบอกว่าปั่นจักรยานมามากกว่าเดิน แต่อันนี้คือเดินมากกว่าปั่นจักรยานใช่ไหม งั้นแปลว่าข้อนี้ผิดนะคะ เรามาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองเขาให้อะไรมา by bus ก็คือนั่งรถประจำทางมามีเท่าไหร่ เก้าสิบ คน แล้วก็ปั่นจักรยานเท่าไหร่ ห้าสิบ คน แล้วก็เดินเท่าไหร่ เดินสี่สิบ นี่ เขาเหมือนที่โจทย์ให้มาไหม ขึ้นรถประจำทางครึ่งหนึ่งก็คือ เก้าสิบ ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ปั่นจักรยานมากกว่าเดินใช่หรือไม่ ใช่ อันนี้ถูกนะลูก มาเรามาดูข้อสามกันก่อน ข้อสามเขาให้อะไรมา เขาให้นั่งรถประจำทางเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนเลย แล้วก็ขี่จักรยานมาเท่าไหร่ เก้าสิบ คน แล้วก็เดินเท่าไหร่ เดินมา ห้าสิบ คน แค่เห็นอันแรกก็ผิดหรือถูกอะลูก ผิดแล้วค่ะ ข้อนี้ผิดแล้ว เรามาดูข้อสี่กันก่อน ข้อสี่เขาให้เท่าไหร่ นั่งรถประจำทางเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เลย แล้วก็ขี่จักรยานเท่าไหร่ ห้าสิบ เหมือนกัน แล้วก็เดินมาเท่าไหร่ เดินมา เจ็ดสิบ อันนี้แค่เห็นอันแรกก็ผิดแล้วค่ะลูก อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้น้อยกว่า อันนี้มากกว่า ดังนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไรคะ ตอบข้อที่สองนะคะ สมเหตุสมผลที่สุดละค่ะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูข้อที่สิบแปดกันเลยนะคะ เรามาดูข้อที่ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า นะคะ เขาให้ดูอะไรคะ Look at the map ก็คือให้ดูที่แผนที่ที่กำหนดให้นี้นะคะ เรามาดูแผนที่กันค่ะ เขาให้อะไรมาบ้าง ก็คือ first street ก็คืออะไร ถนนเส้นแรก แล้วก็ second street ก็คือถนนเส้นที่สองนะคะ แล้วก็ main street ก็คือถนนหลักนั่นเองค่ะ เรามาดูสถานที่กันเลยนะคะ ก็คืออะไร school มี school ก็คือโรงเรียน มี park ก็คือสวนสาธารณะ แล้วก็อะไร เบเกอรี่ก็คือร้านขายขนมปังนะคะ แล้วก็ museum museum ก็คือพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็อะไร post office ก็คือที่ทำการไปรษณีย์นะคะ หรือแล้วก็ bus station ก็คือที่รอรถประจำทางนะคะ แล้วก็อะไร hospital hospital คืออะไรคะ คือโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ library ก็คือห้องสมุด แล้วก็มี supermarket ก็คือห้างสรรพสินค้านะคะ เรามาดูข้อที่ สิบแปด กันเลยค่ะ โจทย์เขาถามว่าอะไร เขาบอกว่า which sentence is correct ประโยคใดต่อไปนี้ correct ก็คือถูกต้องที่สุดนะคะ เรามาดูช้อยข้อแรกกัน เขาบอกว่า the hospital is next to the library เขาบอกว่า hospital อยู่ถัดจากห้องสมุดใช่หรือไม่ เรามาดูกัน hospital hospital คือตรงนี้ library คือตรงนี้ใช่ไหม เออ เหมือนจะใช่ใช่ไหมคะ เราเอาติ๊กไว้ก่อนเนาะ เรามาดูข้อสองกันก่อน ข้อสองเขาบอกว่า the museum is opposite the supermarket เขาบอกว่า museum คือนี้นะคะ อยู่ opposite ก็คือตรงกันข้าม อยู่ตรงข้าม ห้างสรรพสินค้าใช่หรือไม่ ใช่ไหม ตรงข้ามไหมลูก เออ อันนี้ไม่ตรงข้ามนะคะ งั้นแปลว่าข้อนี้ผิดนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อ สาม กัน ข้อ สาม เขาบอกว่า the school is between the parks and the bus station เขาบอกว่าโรงเรียนนะคะ between ก็คืออยู่ระหว่าง โรงเรียนอยู่ไหน โรงเรียนอยู่นี่ อยู่ระหว่างสวนสาธารณะกับ bus station ใช่หรือไม่ อยู่ระอยู่ระหว่างกันไหม ไม่ใช่นะคะ งั้นข้อนี้ก็ต้องผิดนะคะ เรามาดูข้อ สี่ กัน ข้อ สี่ เขาบอกว่า the post office and the bakery are on the same road post office อยู่ไหน อยู่นี่ แล้วก็ bakery อยู่ไหน อยู่นี่ เขาบอกว่า post office และ bakery อะค่ะ อยู่บนถนนเส้นเดียวกัน ใช่หรือไม่ bakery อยู่ถนนเส้นไหน เส้นแรกนะคะ ส่วน post office ถนนเส้นไหน เส้นนี้เส้นหลักนะคะ งั้นแสดงว่าข้อนี้ก็ผิด งั้นข้อนี้ก็ต้องตอบอะไรคะ ตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่ สิบเก้า กันเลยนะคะ ค่ะ จะเป็นข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือโจทย์เขาบอกว่าอะไรเอ่ย เขาบอกว่า Sean is at the post office. How can he get to the library? เขาบอกว่าชอนนะคะ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ post office ก็คือตรงนี้ เขาบอกว่าเขาสามารถไปห้องสมุดได้อย่างไร ห้องสมุดอยู่นี่ เขาจะมาได้อย่างไรเอ่ย เรามาดูช้อยข้อแรกกัน เขาบอกว่า walk past the park ก็คือให้เดินผ่านอะไรมา ให้เดินผ่านสวนสาธารณะมา แล้วก็อะไร ห้องสมุดอยู่ตรงไหน The library is on the left ห้องสมุดจะอยู่ฝั่งไหน ฝั่งซ้าย ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ฝั่งซ้ายก็คือไม่ใช่แล้วเนาะงั้นข้อนี้ก็คือผิดนะคะ เรามาดูข้อที่สองกันเลย ข้อสองเขาบอกว่า เขาบอกว่า walks along First Street ให้เดินไปทางไหน ให้เดินไปถนนเส้นนี้ ให้เดินมาตรงนี้ The library is on the left the right เขาบอกข้อสองเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า walks along First Street ให้เดินมาทางไหน มาทางนี้นะคะ The library is on the right ก็คือให้เดินตรงมาทางถนนเส้นแรกเนี่ย ห้องสมุดจะอยู่ฝั่งขวามือ ใช่ไหม เออ ไม่ใช่เนาะ เราต้องเดินข้ามถนนมาอีก งั้นแปลว่าข้อนี้ก็ผิดนะคะ ข้อสามค่ะ เขาบอกว่า walks across Main Street ให้เดินข้ามถนนเส้น Main Street ก็คือเส้นนี้มา The library is in front of him ห้องสมุดจะอยู่ in front of คือด้านหน้าเขาเลย ใช่ไหมเอ้ย ข้อนี้เหมือนจะถูกใช่ไหมคะ แต่เราวิดไว้ก่อนเนาะ เรามาดูข้อสี่กัน ข้อสี่เขาบอกว่า walks along Second Street ให้เดินไปทางไหน มาทางถนนเส้นที่สองเส้นนี้ The library is opposite the museum เขาบอกว่าเดินตรงมาฝั่งนี้ใช่ไหม ห้องสมุดจะอยู่ตรงกันข้ามกับพิพิธภัณฑ์เลย ใช่หรือไม่ เออ เดินมาฝั่งนี้ไม่เห็นอะไรเลย พิพิธภัณฑ์อยู่ฝั่งนี้ต่างหาก งั้นแปลว่าข้อนี้ก็คือผิดนะคะ คำตอบก็คือข้อที่ สาม นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีเรื่องที่จะสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ และเราจะได้พบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปนะคะ ครูหวังว่าการสอนครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่เด็กๆนะคะ และสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ ในการสอบ O-NET ที่จะถึงนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ Thank you for watching. See you next time. Goodbye ค่ะ บ๊ายบาย.